สวัสดีครับผมผมอ้วนครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับสาระดีๆเกี่ยวกับรถยนต์ครับ ชุบธรรมดาและก็ชุบเหล็กนะครับมีความแตกต่างคือนะครับ ชุบยางนั้นนะครับเป็นมาตรฐานติดโรงงานนะครับสามารถใส่ได้กับทุกรุ่นนะครับเพียงแต่ว่านะครับชุบเหล็กนี้มีความคุณสมบัติคือหนึ่งมีความสวยงามนะครับความเงางามแล้วก็เป็นเรื่องของการแฟชั่นในการตกแต่งนะครับแต่ข้อดีของมันก็คือสามารถขยายนะครับขนาดของมันนะครับ ตามความหนาของล้อแม็กหรือล้อกระทะนั้นได้นะครับ วาล์วลมนะครับหรือจุ๊บยางนั้นนะครับมีหน้าที่เก็บกักไม่ให้ลมยางออกนะครับและเป็นช่องทางในการเติมลมยางเข้าไปนะครับถามว่าเราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนจุ๊บยางทุกครั้งไหมเมื่อเราเปลี่ยนยางใหม่นะครับจำเป็นเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราจะต้องเปลี่ยนยางแล้วก็ต้องเปลี่ยนจุ๊บยางทุกครั้งนะครับเพราะว่าจุ๊บยางที่ถูกใช้มานะครับอาจจะมีระยะนานแล้วหลายๆปีนะครับดังนั้นเราควรจะเริ่มต้นใหม่นะครับในการเปลี่ยนยางใหม่แล้วก็จุ๊บยางใหม่ทุกๆครั้งครับ เป็นยังไงไหมครับถ้าท่านชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในข้อมูลด้านล่างเลยนะครับสวัสดีครับ